ตามดูผู้แทนสสเดชอิศขาวทองสสสงขลาเขตห้ารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ท่านสสเดชอิศขาวทองเดินทางไปร่วมงานเมาลิดนบีมูฮัมหมัดที่ชุมชนเขาเขียวตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา งานเมาลิดนบีมูฮัมหมัดจัดโดยอิหม่ามกอเต็บบิลันคณะกรรมการและสัปบุรุษมัสยิดยาบันนู การจัดงานเมาลิดนบีจัดขึ้นในช่วงเดือนรอบีอุลอวันของทุกปีเพื่อแสดงถึงการขอบคุณอัลเลาะห์ที่ได้แต่งตั้งนบีมูฮัมหมัดมาเพื่อเผยแพร่สัจธรรมและคำสอนในศาสนาอิสลามโดยมีกิจกรรมการอ่านชีวประวัติการแสดงคุตบะห์และการขอพรดูอาเพื่อความบารอกัตในชุมชนซึ่งท่านสสเดชอิศขาวทองยินดีที่จะสนับสนุนกิจกรรมที่จัดขึ้นในครั้งนี้ ท่านสสเดชอิศขาวทองขอขอบคุณอิหม่ามกอเตบบิลันและคณะกรรมการชุมชนเขาเขียวหมู่หนึ่งตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาที่ได้จัดงานเมาลิดนบีมูฮัมหมัดขึ้น ขอความสันติจงมีแด่นบีมูฮัมหมัดตามดูผู้แทนสสเดชอิศขาวทองสสเขตห้าสงขลารองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์